วัตถุดิบก็จะมีเป็นกระเทียมครับ พริกแดงจินดา ต้นหอมครับ แล้วก็ไก่ฮะ ไก่ที่ผมใช้จะเป็นในส่วนของน่องติดสะโพกนะครับ เราจะมาเลาะในส่วนของกระดูกก่อน เลาะกระดูกเสร็จก็ทำการหั่นเป็นชิ้นนะครับ ให้พอดีคำนะฮะ นะครับ พอเลาะกระดูกเสร็จก็หั่นให้พอดีคำนะฮะ เป็นชิ้นๆไหมนะครับ แล้วก็มาหมักครับ ใส่เป็นรสดีฮะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ใส่แป้งชุบทอดนะครับ ขยำให้เข้ากันนะฮะ ในส่วนของกระเทียมก็ทุบๆแล้วก็ซอยนะครับ ซอยพอหยาบๆพอนะฮะ แล้วก็ซอยพริกแดงจินดานะครับ อันนี้ก็ซอยในส่วนของต้นหอมนะครับ ต้นหอมนี้ไว้ใส่สุดท้ายเลยนะฮะ ก่อนอื่นก็ทอดไก่ก่อนนะครับ ทอดให้เหลืองกรอบนะฮะ พอเหลืองกรอบก็ตักพักไว้นะครับ แล้วก็เทในส่วนของน้ำมันออกนะฮะ แล้วก็ใช้กระทะใบเดิมนะครับ ใส่พริกกระเทียมลงไปครับ ผัดให้หอมเล็กน้อยนะฮะ แล้วก็ตามด้วยไก่ที่เราทอดครับ ปรุงรสด้วยรสดีครับ แล้วก็น้ำตาลทรายครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวเล็กน้อยฮะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ พอเข้าเครื่องทุกอย่างแล้วนะครับ ก็ดับแก๊สนะฮะ แล้วก็ใส่ต้นหอมลงไปครับ เป็นเสร็จครับ ขอบคุณครับ